ม No More Puzzle รู้จักเปล่า
นี่ไกด์เดี๋ยวมึงดูตัว
เอ้ยเอ้ยถ้าเกิดเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วอย่าเพิ่งเริ่มเนี่ยอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่ม
เปิดยัง อย่าเพิ่งเริ่มอ่ะ
สวัสดีครับผม Swampert TV channel ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมชื่อเกมว่าอะไรนะ
เอ่อ Sparkour Alpha Demo เวอร์ชัน demo
เอออันนั้นแหละ
เออ
เออใช่
ถึงไม่งอ่านชื่อมั่ว
มา พร้อมเลย
มา
มันเป็นเกมที่ epic มากครับ แต่ว่า bug ค่อนข้างเยอะนะครับ
เหมือน Mirror's Edge อ่ะ อืม ง่ายๆอ่ะ
ไป
เหมือน Mirror's Edge เวอร์ชันแบบ ฟรีฟรี
ตัวเรื่องเพลงมันไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่นะ
เฮ้ย ไปเลย เนี่ย
ไอติมวอลไปเลย
เมื่อกี้ ไอติมวอลทำไมผมช้าสุดไม่รู้เพราะอะไรนะครับ
ไอติมบอ
เนี่ยมัน bug อย่างเงี้ยเลยดูดูดู เมื่อกี้ผม bug นอน โอ้โคตรเทพ เสียงเดินไม่เป็นเสียงวิ่งอยู่เลยแต่ว่าแม่ง ท่าทางแม่งนอนเลยเหรอ
ไกด์จับกูได้ไหม hack map hack map
วิ่งวิ่งใส่กำแพงได้ครับ
กิน กินกินไม่ hack map
ฮะ มันยังไงวะ
มัน hack map มันมันมันปีนป่าย
มันปีนไปเฮ้ยนี่วิ่งเร็ว
นุ
นี่ผมนำแล้วผมนำแล้ว
น้ำมากกว่า
มีแต่พวกออนดอย นำเหรอ ถ้าเกิดนำนะ
เพิ่งโหลดมาเล่นสดๆเมื่อกี้เลย
ไปละ
อะไรวะใครไม่ปล่อยเฮียไอ้เนี่ย
ปล่อยน้ำเชื่อ
โอเค เมื่อกี้มาแล้ว
แข่งกายจะแฮกแค่มันกูเลยตอนนั้นอ่ะโอ้โห
ตอนนี้ผมที่หนึ่งแล้วครับ
ไม่
เซฟวางกับดักแม่ง
สตีฟ
บัส
ไปเลยโอ้โห
แฟลป
เมื่อกี้ โอ้โห เมื่อกี้เห็นนะแป๊บแม่งกำลังตามหลังกูมาพอดีเลยเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
ไปรอด้วยดิอะไรวะ
ไต่กำแพง
อะไร
โยน โยนดักแวะเผื่อแม่งอ้อมไปข้างหลัง เฮ้ย ยื้อไต่กำแพงจะตี
อุ้ยชิต ไหวละ
อัดตูดแน่นอนเหรอไม่ใช่
โอ้เฮีย กูเจอว่าไอ้แค่กาเป็นเกย์นะ จากชื่ออาจารย์อาจารย์หรือจานเชฟสองครับ
ไม่ไหวแล้วไอ้ติมาแล้ว
ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเปิดแฮก
หู
ใครวางกับดักวะ
มาแล้ว
ไม่น่ากลัวอยู่หว่าอะไรข้างหลังอ่ะ โอ้โหอาเบะอาเบะโอ้โหแม่งลายลายม่วงมาเชียว
อุ้ย assassin
โอ้โหอาเบะอาเบะแม่งเร็วอาเบะมันเร็ว อาเบะมันเร็ว
สงสัย up skill เยอะ
อาเบะแม่งเร็ว โอ้ รู้ไหมว่าทางนั้นมันไม่ดี ไป โอ้อ้าวเมื่อกี้วิ่งเฉียดแต่แม่งไม่ได้อ้าวมึงมาโผล่ตรงนี้เฉย
ว่า
มา เละกายมันหาย
อยู่ด้านหลังเนี่ย ชิดติดอีกแล้ว
จะ
ทำ speed
ยี่ผมที่หนึ่ง ผมที่หนึ่ง ผมเทพ ไปเลย กระโดดรัวๆดิครับ
แต่ว่าไม่มีกับดักอะไรนะโคตรใหญ่
ทำไมกูได้อันนี้ตลอดแล้วมัน
คนจริงเขาไม่เล่นกับดัก
มันเอาไปยิงข้างหน้าแม่งอือฮือยิงโดนตัวเองแม่ง ทำไมแม่งดูแหลกๆวะ
ปั๊บ
ช่างมัน
ปั๊มความเร็วความเร็ว
ปั๊มความช้า
อุ้ย
เฮ้ยที่หนึ่ง ไป
ทำไมพ่อไม่
ไป
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
ไป ไป ทีมทู finish โอ้ โอ้โห งั้นผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับคุณผู้ชม
แน่นอน